สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในบทที่ 31 เม็ดยาหนอนไหมมรณะนะคะ เป็นตอนที่สถานการณ์ระหว่างฮันลี่กับหมอมอนนี่ ตึงเครียดขึ้นมากเลย
ครับ ชัดเจนเลยว่าความสัมพันธ์มันมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ หมอหมอเริ่มแสดงความไม่พอใจออกมาแล้วที่ฮันลี่ฝึกวิชาไม่คืบหน้าอย่างที่คาดไว้
ใช่ค่ะ ผ่านไปตั้ง 2 ปีแล้วขั้นที่ 4 ยังไม่ถึงไหนเลย ทั้งที่3ขั้นแรกใช้เวลาแค่ 3 ปีเอง หมอหมอก็เลยสงสัยมาก
คือหมอหมอมีประสบการณ์สูงนะ เขามองออกว่าฮันลี่อาจจะจงใจทำให้ช้า หรืออาจจะมีอะไรปิดบังอยู่
แล้วหมอหมอก็ถามตรงๆเลยนะคะ มีการใช้จิตสังหารกดดันด้วยทำเอาฮันลี่นี่รู้สึกเหมือนถูกจับได้เลย
ตรงนี้แหละครับที่เห็นความต่างชั้นเชิงเลยฮันลี่พยายามนิ่ง พยายามเลี่ยง แต่ยิ่งทำแบบนั้นก็เหมือนยิ่งเข้าทางหมอหมอ
กลายเป็นว่าทำให้ตัวเองดูน่าสงสัยมากขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ จนมุมเลยว่างั้นเถอะฮันลี่ที่ยังเด็กกว่ามาก เทียบชั้นเชิงหมอหมอไม่ติดจริงๆ
แล้วฮันลี่เองก็รู้ตัวดีนะคะว่าการพยายามปิดบังเรื่องความเร็วในการฝึกของตัวเองเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
ใช่ครับ คือมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ต่อให้ฮันลี่จะอธิบายยังไง หมอหม้อก็คงไม่เชื่อแล้วล่ะ มันสายไปแล้ว
อารมณ์แบบข่มขืนเลยนะคะ ที่ความพยายามมันเหมือนจะสูญเปล่าไปเลย
ครับ ตัดสินใจพลาดครั้งเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
พอเห็นว่าฮันลี่จนมุมแล้วหมอม่อก็ยื่นคำขาดเลย ให้เวลาอีกแค่ปีเดียวต้องฝึกให้ถึงขั้นที่ 4 ให้ได้
แต่ที่ร้ายกว่านั้นคือการหยิบกล่องไม้อันหนึ่งออกมา ดูเก่าๆแต่ประณีตมาก แล้วก็เปิดออก
ข้างในเป็นเม็ดยาสีขาวนวลเม็ดหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ แล้วหมอหมอก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ คือเร็วมาก กดจุดฮันลี่ บังคับป้อนยาเม็ดนั้นเข้าปากทันที
ฮันลี่ขัดขืนไม่ได้เลยทำได้แค่กลืนลงไปเท่านั้น
ยาเม็ดนั้นก็คือเม็ดยาหนอนไหมมรณะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ธรรมดา
แล้วหมอหมอก็อธิบายสรรพคุณให้ฟังเลยใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร
ครับ อธิบายแบบละเอียดเลยนะว่ามันทำมาจากไข่หนอนพิษหลายชนิด กินเข้าไปปีแรกเนี่ยจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นแค่ช่วงฟักตัว
แต่พอครบปีถ้าไม่มียาแก้
หนอนในตัวมันจะฟักออกมาครับ แล้วก็จะเริ่มกัดกินอวัยวะภายในทำให้ตายอย่างทรมานมากๆ เขาบอกว่าทรมานถึง 3 วัน 3 คืนเลยทีเดียว
โหดเหี้ยมมากจริงๆค่ะแค่ยาพิษอย่างเดียวยังไม่พอ
ยังครับ หมอหมอยังมีไม้ตายอีก คือการเอาเรื่องครอบครัวของฮาร์ลี่มาขู่ บอกประมาณว่าถ้าฮาร์ลี่ไม่ทำตามสัญญาเนี่ย เขาจะไปช่วยดูแลครอบครัวให้เป็นพิเศษ
โอ้โห อันนี้คือแทงใจดำเลยนะคะ เป็นการบีบฮาร์ลี่สุดๆ
ใช่ครับ อันนี้คือจุดอ่อนที่สุดของฮาร์ลี่เลย หมอหมอรู้ดี ฮาร์ลี่ตอนนั้นคือโกรธมากนะ หน้าเขียวเลย แต่ทำอะไรไม่ได้เลยจริง
เพราะยังไงก็ห่วงครอบครัวตัวเองใช่ไหมคะ
ๆ ครับ ความผูกพันตรงนี้มันสำคัญที่สุดสำหรับเขาแล้ว
สุดท้ายฮาร์ลี่ก็เลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องยอมรับปากไปว่าจะพยายามฝึกให้ถึงขั้น4ภายใน1ปีให้ได้ เป็นการยอมแพ้แบบ หมดรูปเลยนะคะ
ครับ ยอมจำนนโดยสิ้นเชิง ในมุมของหมอหมอเอง พอฮันลี่รับปากแล้ว เขาก็ดูเหมือนจะโล่งใจไปเปราะหนึ่ง
แต่ก็ยังคิดอยู่ใช่ไหมคะ ว่าฮานลี่นี่รับมือยากกว่าที่คิด
อืม ใช่ครับ แม้จะยังเด็กแต่ก็มีความนิ่ง มีความคิดที่เกินวัย หมอหมอเองก็สงสัยว่าอาจจะเป็นผลมาจากวิชาอมฤตนิรันดรการที่หานลี่ฝึกอยู่ก็ได้
ทำให้ตอนนี้ดุลอำนาจมันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะคะ ฮานลี่กลายเป็นฝ่ายที่ถูกครอบคลุมอย่างสมบูรณ์
ครับ ทั้งจากยาพิษในตัว ทั้งจากคำขู่เรื่องครอบครัวที่ค้ำคออยู่ สถานการณ์มันบีบคั้นมาก
ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลยจริง ๆ
ๆ ครับ มันก็ทำให้เราเห็นภาพนะ ว่าพอถึงจุดที่ถูกบีบมากๆ คนเราอาจจะต้องยอมรับในสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง แม้จะรู้ว่าข้างหน้ามันอันตรายแค่ไหนก็ตาม